คล้ายๆแบบนี้เยอะมาก บอกว่าถ้าพูดถึง New Gen คือคนรุ่นใหม่นะคะ โดยแบ่งตามอายุ แล้วถ้าพูดถึงในเรื่องของกลุ่มผู้บริโภค เขาก็นับว่าเป็น majority อาจจะมองว่า Gen Y ในกลุ่มคือกลุ่มคนรุ่นใหม่ Gen Me Millennial คือกลุ่มคนรุ่นใหม่ ทั้งสองอย่างสามอย่างนี้เนี่ย <coughs> เป็นการพูดถึงคนรุ่นคนในรุ่นตามปีเกิด เราพูดถึงวันนี้มีการพูดถึง Gen Z หรือ Gen Z เราเคยมีการพูดถึง Gen A แต่ A เนี่ยไม่ใช่ X Y Z แล้วจบแล้วก็ขึ้น A ใหม่นะคะ แต่เป็นการพูดถึง Generation of Asia หรือถ้าเกิดที่เกี่ยวข้องกับเรามากที่สุดใกล้ตัวเราแล้วคล้ายกันขึ้นมาอีกนิดนึง ก็คือ Generation of ASEAN ที่กลุ่มคนรุ่นใหม่เหล่านี้เนี่ยกำลังเริ่มเข้ามา เพราะว่าต่างชาติเขาก็มองเราว่าอาเซียนเนี่ยก็จะเป็น powerhouse อันต่อไปในอนาคต ซึ่งตอนนี้ก็ไม่แน่แล้วหยวนมันตกสักขนาดนี้ ริงกิตอ่อนสักขนาดนั้นนะแต่ไม่เป็นไร เทรนด์ใหญ่ ๆ นั้นมันยังคงอยู่ เรามีความเหมือนกันเรามีความคล้ายกันเราแม้ว่าแม้ว่าประเทศมันจะมีความแตกต่างกัน กลุ่มประเทศที่เป็น socialist นะคะ กลุ่มที่กลุ่มประเทศที่มี monarchy หรือว่ามันในในเรื่องของประชาธิปไตยที่มีความแตกต่างกันในหลาย ๆ ระดับไม่เป็นไร แต่กลุ่มคนรุ่นนี้กำลังฟอร์มมา แล้วก็มีความเข้าถึงกันได้ง่ายที่สุด มันก็เป็น mission ที่ดิฉันวันนี้มามามาเริ่มร่วมร่วมมาลงมือทำด้วยเช่นเดียวกัน แต่สิ่งที่ที่เราเจอเมื่อสักครู่ตอนต้น เรามองเห็นนะคะที่ดิฉันยกมาทั้งบ้านเล่นตั้งแต่คุณพ่อคุณแม่ คุณลูกแล้วก็ไปเกี่ยวข้องกับนักเรียนหรือคนที่เราร่วมทำงานด้วย ดิฉันมองว่าสิ่งที่มันเริ่มเห็นแล้วเป็นเทรนด์ของคำว่า New Gen ในวันนี้เนี่ยก็คือว่าเป็นการมันเริ่มจะหมดไปแล้วล่ะในเรื่องของ generational boundaries คือการมี border ระหว่าง generation หรือมีความแตกต่าง มันมีความแตกต่างค่ะ แต่ความต้องการในการใช้หรือการสื่อสาร หรือวัฒนธรรมรุ่นใหม่เนี่ย มันก็จะมีความคล้ายคลึงแล้วก็ใกล้เข้าใกล้เคียงกันเข้ามาอยู่เรื่อยๆ มันมีสิ่งหนึ่งที่เคยบอกว่าใน corporate ในองค์กรขนาดใหญ่ วันนี้มี challenge หรือมีข้อท้าทายที่สำคัญบอกว่า วันนี้อยู่ในห้วงเวลาที่มีคน ห้า generation ทำงานอยู่ด้วยกัน แล้วใน ห้า generation ที่ทำงานอยู่ด้วยกันนี้นะคะ ก็นั่นก็คือเริ่มตั้งแต่ Gen X อย่างดิฉันนะคะ Gen Y Gen Me Millennial แล้วก็ Gen Z ทำงานด้วยกัน แล้วก็เผลอๆยังมี Baby Boomers อยู่ในนั้นด้วย แต่ ห้า หรือ หก generation ที่ทำงานด้วยกันอยู่นะตอนนั้นเนี่ยไม่จำเป็นต้องเป็น hierarchy ว่าคนที่มีอายุกว่าคือคนที่มีที่อยู่ในผู้เป็นผู้บริหารสูงสุด และคนน้อยกว่าคือเป็นผู้บริหารต่ำสุดเท่านั้น วันนี้มัน mix แล้วก็ไม่เกี่ยวแล้วในเรื่องอายุ เพราะฉะนั้นในเรื่องของการเป็น executive ในเรื่องของการเป็นผู้บริหาร อายุเป็นเพียงแค่หนึ่งในปัจจัยเท่านั้น วันนี้มันจึงมีการเปลี่ยนแปลงกันเกิดมากขึ้น แล้วสิ่งที่ดิฉันก็ต้องจะบอกว่า New Gen อีกครั้งนะคะ ไม่ใช่ birth right ก็ไม่ได้แปลว่าคุณเกิดปีไหนแล้วคุณจะเป็น Gen ปีนั้น เดี๋ยวฉันคิดว่ามันคือทางเลือกของคุณว่าคุณจะเลือกเป็นคนรุ่นใหม่หรือเปล่า แม้ว่าคุณจะอายุ เจ็ดสิบสาม หรือ เจ็ดสิบสี่ แล้วก็ตาม อันนี้คือสิ่งที่ดิฉันเชื่อมั่น เพราะสิ่งที่เห็นคือเห็นใกล้ตัวอย่างยิ่งเลยทีเดียว มาดูกันต่อ